สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเด็กชายปรุณ ปัจจมณี เลขที่ 46 ชั้นม.2/2 จะมา present เรื่องซอฟต์แวร์ตกแต่งรูปภาพ จะมีโปรแกรมอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ โปรแกรมที่ 1 นะครับ คือโปรแกรม Paint Net 3.5.1 ซึ่งเป็นโปรแกรมตกแต่งรูปภาพของค่าย Microsoft เป็นโปรแกรมสำหรับใช้ตกแต่งรูปภาพแบบเดียวกันกับ Photoshop โปรแกรมนี้มีความสามารถมากกว่าโปรแกรม Paint ในเครื่องคอมทั่วไปนะครับ มีเครื่องมือตกแต่งรูปภาพมากกว่าโปรแกรมใน Windows นะครับ ที่เขาให้มานะครับ ตามเครื่อง 2. โปรแกรม FastStone Image Viewer 4.1 นะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับดูรูปภาพได้อย่างรวดเร็วนะครับ คล้ายๆกับ ACDC สามารถแก้ไขไฟล์รูปภาพได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อรูปภาพ ย่อขยายรูปภาพ ปรับสีและแสง โดยการปรับแต่งสามารถปรับเป็นหน้าจอ full screen ได้อีกด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีความสามารถในการแปลงไฟล์รูปภาพได้หลากหลายนามสกุล เช่น EMP JPEG JPEG 2000 GIF PNG PNG นะครับ และโปรแกรมที่ 3 นะครับ คือโปรแกรม GIMP 2.6.7 นะครับ เป็นโปรแกรมแต่งรูปภาพขั้นเทพเลยนะครับ เป็นโปรแกรมตกแต่งรูปภาพขั้นเทพอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับงานตกแต่งไฟล์ต่างๆนะครับ โปรแกรมเป็นโปรแกรมที่ยอดนิยมเลยนะครับ ยอดนิยมกว่า Photoshop เลยนะครับ แต่มีขนาดไฟล์เล็กกว่า Photoshop หลายเท่าตัวนะครับ แต่เครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยโอ้โห เยอะเลยนะครับผม นอกจากนั้นยังสามารถทำงานได้ไม่แพ้จาก Photoshop เลยนะครับ ยังมีจุดเด่นบางอย่างเหนือกว่าด้วยนะครับ และสามารถดาวน์โหลดลูกเล่นต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพลงอาบน้ำร้อนนะครับ ที่ให้มาทำรีวิวกันในรีวิวนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูที่มอบหมายงานดีๆแบบนี้มาให้ผมทำนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ